สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้จ้ะ กุหลาบที่แม่ทิพย์ปักชำไว้แม่จ้ะ กำลังอันนี้เลยกำลังแตกแม่จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้จ้ะเห็นรากเขาบ่จ้ะเพื่อนๆรากเขา ออกมาแบบนี้ต้นเขากำลังยอดเขากำลังแตกดีเลยจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ กำลังแตกดี นี่เลยจ้ะช่วง ถึงหน้าปลูกมาแม่ทิพย์จะปลูกจะได้ปลูกจ้ะเนี่ย เนี่ยส่วนมากออกหมดเลยจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมแตกยอดออกหมดเลย แต่ว่าบางต้นก็ยังเห็นรากบางต้นก็บ่ทันเห็นรากแม่จ้ะเพื่อนๆ นี่เสีย นะจ๊ะ แตกยอดงามๆจ้ะ กำลังแตกยอดงาม มันจะรากเขารากเขาขาว มึงเขากำลังแตกจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย พูนะเขาแตก แตกงาม แต่ว่าแม่ทิพย์จำบ่ได้ดอกจ้ะว่าตัวสีใดเป็นสีใดจ้ะ แม่ทิพย์จำบ่ได้เพราะว่าแม่ทิพย์บ่ได้เขียนไว้แม่จ้ะ นะ งามๆจ้ะเพื่อนๆมันเขากำลังแตกไหม มื้อนี้จ้ะเพื่อนๆรากเขาพูนะ รากเขากำลังออก แล้วเขากำลังแตกปอมแม่จ้ะเพื่อนๆนะพอดีแล้วจ้ะ ถึงช่วงหน้าปลูกมาสปริงนี่จ้ะช่วงปลูกแม่ทิพย์จะได้ปลูก เนี่ยราก รากหลายบางต้นรากหลายหลายจ้ะบางต้นบ่เห็นรากด้วยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้เขากำลังแตกคือกัน นี่รากเขาจ้ะเพื่อนๆบางต้นเห็นชัดเจน บางต้นก็บ่ชัดจ้ะบางต้นก็ยังพันได้เห็นเลยแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ยังพันเห็นปานใดจ้ะ ต้นนี้ แตกอยู่จ้ะแต่ว่าหังบ่ทันอันนี้ปานใด ต้นนี้ นี่จ้ะ ช่วงหน้าปลูกแม่ทิพย์จะได้ปลูก นี่จังสียังบ่เห็นรากเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าแม่ทิพย์หูอยู่ว่ามีแหละจ้ะรากเพราะว่าเขาแตก เขากำลังแตกอย่างงามเลยจ้ะเนี่ย อีกสองสามเดือนแม่ทิพย์ก็จะปลูกได้แล้วจ้ะ เนี่ยเขากำลังแตกจังซี่จ้ะ งามงาม กำลังขึ้นจ้ะ เนี่ย ต้นนี้ก็พันเห็นราก นี่จ้ะเพื่อนๆ เขากำลังแตกไหมจ้ะเพื่อนๆ ถึงช่วงหน้าปลูกแม่ทิพย์ก็จะปลูกได้แล้วจ้ะ นี่ก็เห็นรากหน่อยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าเขาขึ้นงามๆเลยจ้ะต้น ยอดเขามุกมุกไหมจ้ะคุณนะ ยอดเขามุก แต่ว่าให้ให้ให้จำได้บ่แม่ทิพย์จำบ่ได้หรอกจ้ะเพราะว่ามันมีอยู่นี่หลายสีจ้ะ จะมีสีแดง สีเหลือง สีขาว แล้วก็สีชมพูจ้ะ มีอยู่นี่นะจ้ะ สี่สีเนี่ย แม่ทิพย์จำบ่ได้หรอกจ้ะว่าต้นใดเป็นต้นใดสีใด นอกจากตอนที่เขาออกดอกกูละจ้ะ ถึงจะหู กำลังออกราก แตกกิ่งก้านจ้ะแตกกิ่งก้านกำลังออกรากจ้ะ ถึงช่วงหน้าปลูกแม่ทิพย์ก็สิได้ปลูกแล้วล่ะจ้ะ มาอัปเดตกุหลาบให้มึงจ้ะใกล้แล้วใกล้จะได้ปลูกแล้วจ้ะ ออกรากหลายแล้ว แตกกิ่งแตกก้านออกหลายแล้วจ้ะ นี่ มึงต้นนี่จ้ะ เพื่อน ต้นนี้ ยังแตกพันดีเด้จ้ะ ยังแตกพันดีแต่ว่ายอดปล่อย รากออกหลายหลายจ้ะเพื่อนๆว่าแน่พุ่นนะ นี่เลยจ้ะเหตุผลที่ ใส่อ่า พลาสติกใสแม่จ้ะขวดใส ขวดน้ำเฮานี่แหละจ้ะมาตัดแล้วก็มาเพาะแม่จ้ะเพราะว่า เวลาเขาออกรากมาเฮาก็สิได้แนมเห็นชัดๆแม่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ เนี่ยเฮาแนมเห็นอย่างชัดๆเลยจ้ะ เนี่ย นี่สิ รากกุหลาบจ้ะ